อธิษฐานสมาธิก่อน ให้ว่าตาม ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า รวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธพุทโธพุทโธ ให้ระลึก ถึงพุทโธ ไว้เรื่อยๆ ไว้ในใจของเรานี่แหละ ไม่ให้เอาอย่างอื่น ให้เอาอันเดียว ให้เอาอันที่สามารถทำใจให้สงบได้ คือพุทโธ บริกรรมพุทโธ คือทำพุทโธอยู่บ่อยๆระลึกถึงพุทโธอยู่บ่อยๆใจของเราก็จะสงบเป็นสมาธิขึ้นมาได้ ให้สังเกตดู เห็นพุทโธพุทโธอยู่ลึกในใจ นั่นแหละ อันนั้นถูกต้องแล้ว ให้เห็นพุทโธอยู่เรื่อยๆอยู่เป็นประจำ เราอยู่ที่ไหนก็ตาม ให้ระลึกถึงพุทโธพุทโธไว้ จิตก็จะเป็นสมาธิ มีความสงบ มีความเบิกบาน ให้พิจารณาไป เรื่อยๆ นึกพุทโธอยู่เรื่อยๆ ไม่คิดนึกเรื่องอื่น ให้นึกถึงพุทโธพุทโธ อย่างเดียว ถ้าเอาหลายอย่างจิตไม่สงบ อันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดี อาตมา สมัยเป็นพระหนุ่มอยู่วัดธรรมมงคล หลวงพ่อก็สอนสมาธิให้ ก็ว่าพุทโธพุทโธนี่แหละ จิตก็สงบลงได้ ปีหนึ่ง จิตจะสงบครั้งหนึ่ง ช่วงเดือน เมษา ถึงจะฝึกไม่ฝึกก็ มันรวมของมันเอง ใจสบายขึ้นมาเลย ปีหนึ่งจะได้ครั้งหนึ่ง ถึงช่วงเดือน เมษาปุ๊บ จิตจะสงบเลย อาตมาก็นึกพุทโธพุทโธนั่นแหละ ที่พระ หลวงพ่อวิริยัง ท่านสอนท่านเทศสอน อยู่บนธรรมาสน์อาตมาก็นั่งหันหลังใส่ หันหน้าต่อพระพุทธรูป จิตที่ ได้รับการฝึกหัดอบรมเนี่ย มันวิเศษจริงๆนะ ใจเราสบายสบายเวลามันสงบลงไปเนี่ย ถ้าใจไม่สงบ เพราะฟังธรรมของครูบาอาจารย์ ก็จะคงไม่ได้ไปวัดหินหนกเป้ง ไปอยู่กับหลวงปู่เทศ หลวงปู่เทศก็สอนให้ และให้อยู่ปกครองพระเณรในวัด ก็นึกพุทโธเหมือนกัน ตั้งใจแน่วแน่อยู่กับพุทโธ จิตสงบลง เบากายเบาใจ เราไม่คิดเรื่องอื่น เราเอาแต่พุทโธ นั่งอยู่กับพุทโธนอนอยู่กับพุทโธ ยืนอยู่กับพุทโธเดินไปกับพุทโธ นึกพุทโธไว้ในใจ พอเรานึกพุทโธอยู่ในใจนี่ จิตเราจะวางความสนใจเรื่องอื่นทั้งหมด เรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องบ้านเรื่องครอบครัว ไม่ต้องคิด ให้อยู่กับพุทโธไว้ พอมันจะไปคิดเรื่องอื่นๆเราก็ต้องนึกพุทโธไว้ อย่าให้มันไปนึกคิดเรื่องอื่น ให้มันอยู่กับพุทโธ ให้สังเกตดู เราจะเห็นว่า ใจของเราไม่คิดเรื่องอื่นเลย มันจะคิดแต่พุทโธอย่างเดียว พุทโธ คือคุณความดีของพระพุทธเจ้า คำว่าพุทโธนี่นะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ใครเป็นผู้สงบ ก็ใจของเราละเป็นผู้สงบ ทำอย่างไรจึงจะเห็นใจ ก็ต้องนึกพุทโธบ่อยๆ เมื่อจิตสงบแล้วมันก็จะ เห็นพุทโธพุทโธละเอียดลงไป ละเอียดลงไปลงไป นั่งอยู่ก็เหมือนไม่นั่ง ใจสบายเหมือนตัวลอยอยู่บนอากาศนั้น ถ้าเราทำ ถูกต้องแล้วนะ อันนี้โชคดี อาตมาก็เคยคิด อันนั้นว่าจะดีอันนี้ว่าจะดี เห็นหนังสือครูบาอาจารย์ ก็เอามาอ่าน องค์นั้นก็ว่าอย่างนั้นองค์นี้ก็ว่าอย่างนี้ แต่พอไปอยู่กับหลวงปู่เทศนี่ เราเอาพุทโธเลย เอาเราจะตั้งใจเอาพุทโธอย่างเดียว พอตั้งใจ กำหนดพุทโธพุทโธ ใจก็สงบเย็นสบาย อยู่เป็นสุข อันนี้เรียกว่าทำถูก ทำถูกเพราะเราระลึกถูก ระลึกออกจากกาม ระลึกไม่พยาบาท ไม่เบียดเบียน อย่าให้จิตเราเป็นอย่างนั้น ให้ใจเราอยู่กับ พุทโธนี้ ไปเรื่อยๆ ถ้าเรามีครูบาอาจารย์ อย่างปัจจุบันนี้นะ มีครูบาอาจารย์บอกสอน เราคงจะได้ประโยชน์มากมาย อันนี้เราต่อสู้มาจนอายุแก่เฒ่าแล้ว จึงรู้สึกว่าโอ้พุทโธนี่มีอานุภาพสูงส่ง พุทโธก็คือพระพุทธเจ้า ใจของพระพุทธเจ้า จิตของพระพุทธเจ้า ถ้ามันคิดเรื่องอื่น อย่าให้มันไป ให้ตั้งใจอยู่กับพุทโธ ให้สังเกตดูตลอด นึกพุทโธไว้ ใจเราจะสงบร่มเย็น เรียกว่าระลึกชอบ เป็นองค์มรรค เป็นทางดำเนินไปสู่พระนิพพาน เราอยู่ที่ไหนเราก็ทำได้ อยู่ในวัดก็ทำได้ กลับไปแล้วก็ทำได้ พอเรานึกพุทโธใครจะมารู้กับเรา ใจเรานึกพุทโธอยู่ ใครจะมารู้ว่าเรากำลังนึกอะไรอยู่ เราเอาพุทโธนั่นแหละเป็นหลักไว้ ใจของเราจะสบาย สงบเยือกเย็น โปร่งโล่งไปหมด ใจมีสุข ก็เรามีอาหาร คือธรรมะ ใจนี่สำคัญนะ ถ้าไม่ฝึกไว้หัด ปล่อยไปตามเรื่องปล่อยไปธรรมดาเป็นอะไรก็ไม่คิดไม่นึกไม่ ท่านไปหลงทาง ตายแล้วไปสู่นรกปั๊บทันที แต่ผู้ที่มาบริกรรมพุทโธพุทโธอยู่ตายปั๊บไปสวรรค์เลย นึกถึงพุทโธอย่างเดียวนะ ไปสวรรค์เลย ศรัทธาในพระพุทธเจ้า อยู่ในใจของเราพุทโธพุทโธอยู่ เราก็จะเห็นความสงบภายในใจ ใจเราก็จะเย็น สบาย นิ่งเป็นหนึ่ง มีอารมณ์เดียว ไม่คิดฟุ้งซ่าน ไปตามเรื่องต่างๆ ถ้าเราทำใจของเราให้ฟุ้งซ่าน เราก็จะไม่เห็นความสุขสงบ ก็มีแต่จะคิดนั่นคิดนี่ไปหลายเรื่องหลายอย่าง ใจก็ ไม่สงบ ถ้าเราเอาพุทโธอย่างเดียว อยู่ในใจของเรา นั่นแหละเราทำถูกแล้ว ถ้าเรารักษาไว้ได้นานๆ จิตสบายนานๆเป็นสมาธินานๆ เราก็มีสุข ถ้าจิตเราสงบแล้วนะเรามีสุข เหมือนท่านทั้งหลายที่มาฝึกปฏิบัตินี่แหละ มีครูบาอาจารย์คอยแนะนำ ให้รู้จักอะไรเป็นอะไร มันก็ไปได้ไว ถึงความสงบได้ไว คนเราก็อยากได้ไวๆแหละ ทำเหตุทำผลมันก็ อยากได้เร็วๆ อยากสำเร็จ ฉะนั้นจะนี่ว่าไปละ อย่าเอาตำราเข้าไป อย่าเอาตำราเข้าไปในใจเอาพุทโธเข้าไปในใจ ใจของเราจะ สบาย ไม่เป็นไม่ทุกข์ไม่กังวล ไม่วุ่นวี่วุ่นวาย ให้คอยสังเกตดูจะเห็นชัดเลย เรามีครูบาอาจารย์แนะนำพร่ำสอน ก็ภาวนาไปได้ เพราะท่านผ่านมาแล้วเคยปฏิบัติมาแล้ว เราก็ทำตามที่ท่านสอน เราก็จะ เห็นอานิสงส์ของความสงบ ว่าเป็นอย่างไร สติสมาธิปัญญาเกิดขึ้นในใจเรา ไม่ใช่ตำรานะ สติ คือความรู้สึกระลึกได้ ให้นึกถึงพุทโธ โชคดีนะพวกโยมนะ ได้โอกาสจากนี้ได้โอกาสจากนี้ดีมากดีมาก อย่าลืมคำบริกรรม อันดับแรกนี่ สอนให้ทำจิตให้สงบ ทำจิตให้สงบให้ใจเป็นหนึ่ง มีอารมณ์เดียว เอคตาอารมณ์ โลมันเดียว สติ เป็นธรรมสูงสุด ให้มันเกิดในใจอย่างนี้แหละ แต่ว่ามันก็เหนื่อย เหนื่อยในการเดินทาง แต่ก็ยังโชคดี มีลูกศิษย์ลูกหามาช่วย ไปรับคนนั้นรับคนนี้ ทั้งวันวันนี้ อีก3 วัน จะสอนวิปัสสนาให้ แต่ตอนนี้ให้หัด ให้ใจมันสงบก่อน พอใจสงบแล้วปัญญามันก็เกิด ธรรมะของพระพุทธเจ้าเกิดในใจของเราแล้ว เราถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่เคารพ ดีมาก ผู้ชายก็เหมือนกัน ให้เอาใจไว้กับพุทโธเหมือนกัน ถ้ามันไม่อยู่ ให้คอย อย่าไปให้ความอยากเกิดขึ้น ความอยากกับความถูกต้องนี่ต่างกันนะ ต่างกัน ถ้ามีความอยาก อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ ตามตำราว่าไว้ ใจจะไม่สงบเลย จะฟุ้งซ่านอย่างนั้นแหละ ถึงแม้มาหัดสมาธินี่ก็เหมือนกันก็ยุ่งเหมือนกัน ไปไม่ได้เลย ทีนี้เราไม่เอา เอาตัวของเราเข้าไปอยู่กับพุทโธเอาพุทโธอยู่กับใจเรา ทุกอย่างก็ดีขึ้นหมด ไม่หลงทาง ไม่เป็นประสาท ขอให้รักษาไว้ให้ดี อย่าได้ท้อถอย อย่าเพ่ง ทำให้มันถูก อย่าบังคับ อย่าอยาก ถ้าเพ่งมันจะปวดหัว คอยรู้เฉยๆ อย่าให้มันฟุ้งไป ที่ไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ ให้ทิ้ง ทิ้งอารมณ์นั้นเสีย ให้มาอยู่กับพุทโธพุทโธ แต่ก็อย่าบังคับ ถ้าบังคับ มันไม่เป็นสมาธิหรอก เพราะเดินมรรคไม่ถูกทาง